สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Murder Mystery กันนะครับ อะไร เอาเพื่อนออก เอาไหน ทำไมไหนออกเมื่อกี้ โอเค โอเค เลือกอะไรกันดีทุกคน โอเค เป็นไม้กันดีกว่า มาดูกัน โอเครอบนี้ผมไม่บอกว่าผมเป็นอะไรนะ เพราะว่าผมโทรกับเพื่อนผมอยู่ โอเค เจอฆาตกรแล้ว เจอฆาตกรแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยพระเจ้าช่วยด้วยกล้วยทอด อะไร เฉียดเลยเหรอ เฮ้ย ขอโทษนะนาย ฆาตกรน่ะ ทำไมเขายิงไม่ได้ ช่วยด้วย โอเค เมื่อกี้เกมเขาบั๊กแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมา เชียร์เลย นายเมื่อกี้เขาค้างอ่ะ ขอโทษนะครับทุกคน ผมค้างนะครับ ขอโทษนะทุกคนเมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้มันเฉียดอะ ค้างอะ ขอโทษนะครับทุกคนเมื่อกี้มันค้างเฉยๆครับอย่าว่าผมนะขอร้อง ปิดไมค์ก่อนดีกว่า กลัวค้างอีกรอบ มาดูกันทุกคน ปะยี่ยี่ยี่ ผมอยากเป็น murder ผมอยากเป็น murder ผมอยากเป็น murder โอเค เป็น murder ค่ะทุกคนก็เหมือนเกมปกตินั่นแหละ ช่วยด้วยผมค้าง ขอโทษนะครับผู้ชมเมื่อกี้ผมค้าง เขาปิดไมค์ก่อนจะค้างอะไรไม่รู้ อะไร ได้ยิน นายก็ค้างอะเขาก็ได้ยินเหมือนกันนั่นแหละ มาจากโอไฮโอเหรอฆาตกรอ่ะ ใครสั่งสอนมาจากโอไฮโอ เออ เล่นกี่รอบดีกว่าสามรอบไหมนาย เล่นสามรอบไหม สามรอบไม่นานนะ สามรอบ นายดูคนอยู่เหรอ ใช่ นี่ก็เต้นสบายเลย ถ้าเป็นเขาเขาวิ่งไปเอาปืน ยิงมันตั้งนานแล้วเนี่ย แต่เขาเกลียดค้าง นี่แหละ เหลือแค่คนเดียว ที่ เหลืออีกสองรอบ แล้วก็สวีป ผมไม่ใช่โรนัลโดนะ เมสซี่กับโรนัลโดใครชนะ ใช่ถูกโรนัลโด อะไรวะ อุ้ย อันนี้ของโปรไนท์เขาก็ชอบเหมือนกัน ปิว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  ปิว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  ผมมีเพื่อนรักชื่อว่าบอลเลอร์ที่ขาหัก ที่ขาขาด แต่สไลเซอร์ไม่สบายวันนี้ก็เลยไม่ได้มาด้วย ผมไม่รู้ว่าผมเป็นใครแต่ผมดูไม่ทัน อย่านะ ทำไมอ่ะ น่าเล่นแบบกดเกมขอละ เมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นถืออะไร เล่นแบบเกมปกติขอร้องเขากลัว อะไรนะ เขาตามผู้หญิงคนนี้อยู่ จริงเหรอ อู้ ช่วยด้วย ยัง ใครก็ไม่รู้โยนมีดเฉียนหน้าเขาเลย ไม่รู้ ทำไมมันฮะ ได้ช่วยฆาตกรตามมา คือเขานั่นแหละ เขายังไม่เปิดโหมดนะหรือเปล่าก็ได้ คุณคิดว่าคุณแกล้งฉันได้ไหม ตื้อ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 หรือตื้อ เหลือแค่รอบเดียวแล้ว ฮะ ไม่มีใครหรอกป้อนไหนเป็นเพื่อนรักเกา ถ้าใครว่าก็ถิ่นหน้าไม่ เอา factory factory ตุ๊ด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  โอเค จะเล่นซ่อนแอบเหรอ ผม shift lock ไม่ได้แล้ว แปะ คุณเป็น ไหนเป็นไหนเป็นไหนเป็น <coughs> ติด อีกตาเดียวนะขอร้อง อ้าว แต่เวลาใกล้หมดแล้วนะไนท์ ไหนเป็นไหนฆ่าดิ ทำไมนายไม่ฆ่า sheriff อ่ะ แล้วเขาขอ ปืนแล้วเขานายก็ฆ่าทุกคนแล้วเขาขอฆ่านายนะ หรือแบบ โอเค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  go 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 อีบ้าเย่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  ดูไหนเวลากินหมดแล้ว รีบเร็ว ถ้าเขาตายคือรอบนี้จบเลยนะ หลิว ด่านสุดท้ายที่พวกเราต้องไปแล้วล่ะ ตอนสุดท้ายได้อะไรดีขอร้องได้ไหม นายมาหาเขาที่ด่านตรงกลางเออนายมาหาเขาที่ด้านล่าง มาสักแกะ